アツ、よく来たな。大太刀の稽古の守備はどうだ。大勢の血を吸わせたか。
そう言えるかもな。学び尽くしたはずだ。
結構、清き大太刀に教えることはない。最後の教えを受けたいか。
頼む。
少し山を登るぞ。実は拙者にとっても初の稽古だ。教えたことはない。
この崖から飛び降りろとか言うなよな。
足を滑らすなよ。我が師匠たちがつけていた稽古だ。
いつか話してくれたじいさんか？
その方々だ。我らも生きながらえたけば先達からの教えを身につけねばならん。
長く生きるつもりはね。
ならばそなたにとっては大事な稽古だ。アツ、心を澄ますことの尊さを知れ。過去を受け入れろ。痛みを、宿敵を、善悪を忘れて。
やるだけやろう。
いつやめてもよいぞ。試すことが肝要なのだ。ではここに座れ。心を空にして邪念も善悪も取り払え。そなたはいかほど耐えられるかな。
驚いたな。どう感じる？
心が軽い。どうやら邪念も善悪も払えたようだ。怒りもひとときだけ。
ひとときだけでも大違いだろう。
初稽古で師匠はどれほど耐えた？
一つあくびをして酒を求めて立ち上がった。山を降りる前にこれを持っていけ。稽古を終えた門出に送る餞別だ。
返せるものがなくてすまぬ。
もうもらった。棒冷やを打たれたら突き込めという教えを。
ついでに愉快な語らいも。
<laughs> 行こう。他の弟子を嫉妬させてしまう。心の平穏が足らなくなったらいつでも立ち寄るといい。
その時は酒を土産に持ってこよう。世話になったな、吉田師匠。
礼には及ばん。道中の安全を祈っている。
โอเคนะครับเพื่อนๆก็อันนี้ก็เป็น part พิเศษนะครับ อ่า ผมได้มาสะสางภารกิจสุดท้ายของอาจารย์ที่สอนดาบยักษ์เราเองนะฮะ ก็ให้นั่งสมาธิกันเมื่อกี้อย่างที่เห็นไปนะ ผม อ่า ไม่อยากแทรกนะฮะ เพราะอยากจะดูซิว่าเขาจะนั่งกันนานแค่ไหน สุดท้ายแล้วมันก็ไม่จบสักทีนะฮะ ผมก็เลยโอเค ในเมื่อเขาให้กด โอ เพื่อออกจากสมาธิ ผมก็ลองกดดูครับ ก็ปรากฏว่า อ่า มันก็ออกได้ แล้วก็ quest ก็สำเร็จนะฮะ โอเคเราก็ได้ skin นั้นมานะครับผม เป็นอันจบ quest ของอาจารย์นะครับ เรียบร้อยนะฮะ โอเค เป็น part สั้นๆครับ อัดไว้ให้ดูเฉยๆนะครับว่าเผื่อใครเข้ามาแล้วไม่รู้จะต้องทำยังไง รอนานแค่ไหนจะได้รู้นะว่าให้รอประมาณนิดหน่อยสักรอให้เป็นพิธีนะฮะ แล้วแต่คุณอ่ะไหวแค่ไหน ถ้าคุณอ่าทำถ้าคุณมีเวลาว่างๆอ่ะนะมันหยุดอย่างเงี้ยฮะ คุณก็เล่นฉากนี้นะ คุณก็นั่งสมาธิไปของคุณนั่นแหละ เหมือนเหมือนเล่นไปด้วยอ่ะ เหมือนกับทำตามตัวละครก็ได้ฮะ ฝึกจิตฝึกใจ <laughs> ถ้าคุณเอาถ้าคุณจะอินขนาดนั้นนะ แต่ถ้าคุณไม่อินก็ทำตามที่ผมทำนะฮะ ก็ประมาณนาทีนึงอ่ะ นาทีสองนาทีนะฮะ แล้วก็กด โอ นะครับ เพื่อออกจากสมาธิ นะก็น่าจะส่วนใหญ่ก็ คืออันนี้ผมลองมาสองรอบแล้วลองโหลด save เล่นมาสองรอบแล้ว ครึ่งนาทีไม่ได้ฮะ ต้องนาทีขึ้นไปนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ ครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูกัน part ต่อไปนะครับผมว่าผมจะไปทำอะไรกันต่อ อืมคำสอนทั้งห้าเหรอฮะ <laughs> ทาเคโซไว้ก่อนเลย ยากเกิน ผมไปอีกรอบหนึ่งแล้วฮะ นอกรอบนะฮะ ก็ยังโดนทดตบมาเหมือนเดิม <laughs> ไม่ผ่านนาที ขนาดมีคู่ในแล้วก็ยังไม่ผ่านนะฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนอกรอบนะ อันนั้นอาจจะเป็น quest อ่า ที่ผมทำเองนอกรอบนะครับผม ไม่ไม่ได้อัดไว้นะฮะ โอเค มา ดูซิว่าเรายังเหลือ quest อะไรแถวๆนี้ที่ต้องทำอีกไหมนะครับ ถ้าทำได้ทำใน part พิเศษนี้ไปเลยนะครับ โอเค สรุปไม่มี เอ้ยเดี๋ยวที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรแวบๆอะไรเต้นๆอ๋อไม่เต้นเนี่ยโอเคดูว่ามีอะไรเต้นๆใหม่ๆนะฮะ โอเค ตรงนี้เราก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ ก็เรียบร้อยครับ ไงก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราติดตาม part ต่อไปกันนะฮะ น่าจะเป็น part ที่สี่สิบแล้วมั้งไม่ไม่แน่ใจนะครับ โอเค นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน